8 ยามจำให้มั่น 1. ยามเจ็บไข้จะรู้ได้ว่าใครรัก 2. ยามทุกข์หนักจะรู้ได้ใครสงสาร 3. ยามยากจนจะรู้ได้ใครให้ทาน 4. ยามเบิกบานจะรู้ได้ใครยินดี 5. ยามทุกข์ใจจะรู้ได้ใครช่วยแก้ 6. ยามพ่ายแพ้จะรู้ได้ใครหลบหนี 7. ยามโศกเศร้าจะรู้ได้ใครปราณี 8. ยามไม่มีจะรู้ได้ใครเพื่อนเรา ขออนุโมทนา สาธุ สาธุ